ไป
นะ
ต้องอ่านนะไอ้เสม
เออสี่คำละ
แฮมมิ่งละ
อ่านดีๆมันรู้เรื่องอ่านดังๆอ่ะบ่ได้ยินเนี่ย
อ่านนะก็
เอา
บุ๊บแน่ยิงละ แองหาเสียง บี้สอบผิดแจกของ ป้ายชวนกระตุกกก
ไอ้อย่างก็
แจงชัด ก็
อ่านเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะผมจะฟังจะฟังจะหลับจะนอนเนี่ยอ๋อลองอ่านให้มันเป็นเรื่องเป็นราวข่าว
มันเป็นเรื่องเป็นราวแห่อย่างนี้มันแน่ข่าว ก็เดียวก็จบมันแหละ
หน้านิทานบะหมี่กะอู้ถึงว่านิทานไอ้อย่างนั้นบะหมี่กะ อ่านไปอ่านในใจถ้าอ่านในใจมันก็หู้คนเดียวมันก็
มันมามีกูจะพ่ออยู่เนี่ย
ก็พ่ออ่านเขาจะได้ฟังไว้ตัวเอง
อันนี้ก็เดียวก็จบมันเนี่ยน้อยเดียว
เรื่องอะไรอย่างอันนี้เรื่องอย่างข่าวอะไรอย่างพระราชสำนักอะ
ไม่ขอโชคลาภ พระพิฆเนศองค์ใหญ่
ก็จะว่าใกล้ไปกินมาเนี่ยขี้กินอยู่กับลาบ พูดว่าคืออ่านข่าว
คนนี้มาหมัดใจข้าววะ
ก็ยิงบอกว่า จำหน่ายพริกลาบอะไรอย่างที่ไหน
พี่กราบห้าอย่าง
อ้าว
เพราะว่าพระพิฆเนศมันพี่กราบอ๋อ อ่านคนเดียวเอง
ฮะ ผมมันอ่านแต่กี้อย่างนะอย่างลาบลาบได้ยินอยู่
มีลาบห้ามมาได้เอ่ยลาบเหมือนสักอย่าง
เต็มแต่กี้ได้ยินอยู่นะแว่วๆนะมันไหนวะ อ่านลองอ๋อแต่กี้มีกรรมนะอ๋อลองขอพอกรรม
มีไหนจริง มีไหนจริง
ทิ้งอ่านว่า
นครสวรรค์
ไว้ใจนครนี่อย่าง
ไหว้ขอโชคไหว้ขอโชคลาภ
ฮะ
พระพิฆเนศองค์ใหญ่
ว่าลาบมีลาบ
มันมาเจ็ดลาบ มันว่าลาบลาบ
ไอ้อย่าง ลาบไอ้ลาบก็ว่าลาบ
ไป ต้องอ่านนะไอ้เส
เออสี่คำลาบ
แฮมมิ่งละ
มันของขี้มิ่งเราไปเพื่อถามมาได้
มันว่ามันมาใจ
อ๋อมาใจกันแล้วไปนะอ่านน้ำท่วมมึงฟังกันมาอ๋อ ขออ่านให้กำน้ำท่วมจะตั้งใจฟังดีๆอ่านให้มันหูเรื่องเนอะ อ่านดีๆมันหูเรื่องอ่านดังๆอ่ะบ่ได้ยินเนี่ย
อ่านแล้วก็
เอา
บุ๊บแน่ยิงละ
มันใจลองพออ่านกันมันไม่ค่อยได้ยินเอา
ย้ายหนีน้ำ เจ้าหน้าที่นำเรือ
ยายหนีน้ำโล่นบัตันเนาะแสดงว่ายายนี่โล่นบัตัน
ละอ่อนตาบอด ที่นี่พ่อเสม ละอ่อนตาบอดเนี่ย
เออไม่ใช่ก็ทิ้งว่ายายไม่ใช่กะ
ย้ายห้าอย่าง
ก็คุณเป็นคนอ่าน
เปิ้นว่าย้ายหนีน้ำย้ายหนีน้ำมันย้ายห้าหิงอย่าง
ขอโทษขอโทษผมหูผมเพี้ยนขอโทษ เป็นว่าย้ายเนาะเขาก็ฟังเป็นยายหนีน้ำเออ มาฟังเพ่ เดี๋ยวหื้อลุงโดมอ่านตวย
เดี๋ยวอ่าน มาฟังนี่ก่อน
เป๋นนักข่าวดีกว่า เอาลองผ่อกำ ลองฟังกำ เอาดีๆ เน่อ อ่านชัดๆ เน่อ ชัดถ้อยชัดคำเน่อ เอาฟัง จะตั้งใจ๋ฟัง
ย้ายหนีน้ำ
เออ ย้าย อันนี้โอเคอะ
เจ้าหน้าที่นำเรือและรถบรรทุกไปช่วยการอพยพนักเรียนตาบอด อ๋อ ออกจากโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น บ้านเป็ด อ.เมืองขอนแก่น หลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตลอดทั้งคืน
โอ้
มากถึง 180 มิลลิเมตร ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมสูงกว่า 2 เมตร จนต้องประกาศปิดโรงเรียนชั่วคราว
โอ้ แสดงมันตกมากี่เมตรแต๊ น้ำฝนเนี่ย ก็ตะกี้ว่า 102 เมตร มาอีก
108 เซนติเมตร
อ้าว 180 เซนติเมตร 180 เมตรเนี่ยกะ หยดลงมาเป๋นเมตร เป๋นเมตรเนี่ยกะ มันไปท่วมได้ยังไงอ่ะ
เออ
เอา
อ่านคนเดียวจริง
โอ้ มาเพ่กะ ไอ้เพ่